俺の街に落ちてんじゃ。
アトミックズ俺に切れないものはねえ。俺の街にアトミックズ俺に切れないものは。俺の街に落ちてんだ。
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับช่อง jaoloak นะครับ ก็ที่ทุกคนได้ดูไปเมื่อกี้นี้จะเป็นการเปิดสุ่มหา Atomic นะครับของผม Atomic UR นะครับ ก็สุ่มไป แต่ว่าไม่ได้กดเปิดไมค์นะครับ ก็เลยเอามาให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จริงๆนะผมได้ปั้นไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวให้พาไปดูกันแล้วกันนะว่าสุ่มไปกี่ตัวนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยสิบตัวนะครับ ก็ที่แรกว่าจะไปถึงสองร้อยสี่สิบเลยนะ แต่ว่าไม่เอาต่อนะครับ เพราะว่าตัวไม่พอนะครับ แล้วก็ไม่ได้จะทำปกขั้นสองด้วยนะครับ โอเค นี่นะครับ สกิลก็สองจุดนะ กรอบทอง skill เลเวลสิบสอง นะครับ บทขีดเนี่ย สี่ดาวนะครับ ดาวม่วงก็สามดาวนะ ช่องทักษะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีแผ่นคมแฝกนะครับ เลเวลสี่ แล้วก็ฉีกขาดนะครับ เลเวล หก หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ไล่โจมตีนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่ของกันเลยนะครับ ชิ้นแรกก็เป็น มาเฟียนะ โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ พลังบวกไปหกหมื่น ชิ้นสองเนี่ยเป็นมายากลนะครับ โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ชิ้นสามจะเป็นโจมตี damage คีนะ ชิ้นนี้ได้มาจากกิจกรรมนะครับ ปาเถื่อนโจมตีความเร็วบวกอัตรา damage นะ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็ในส่วนของการ์ด buff นะครับ การ์ด buff ฮีโร่ พลังโจมตีสามช่อง โบนัส speed เนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองดาว แล้วก็ต่อไปการ์ด buff อาวุธ อัตราคีสองช่องนะครับ พลังโจมตีเนี่ยช่องหนึ่งนะ อีกสองช่องล่างเราค่อยไปรีหาเอานะครับ สามดาวนะ แล้วก็อันนี้ระดับ S ไม่ค่อย ว้าวเท่าไหร่ อัตรา damage นะครับ เปอร์เซ็นต์ช่องหนึ่ง ก็พลังทั้งหมดเนี่ยก็จะ สิบเจ็ด ล้าน ไม่ใช่ สิบเจ็ด ล้านดิ ล้านเจ็ดนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของอันดับนะ ผมอยู่อันดับที่ สี่สิบหก นะครับ แล้วก็กิลอันดับหนึ่งนะ ออโรรา นะครับ ก็พลังอันดับหนึ่งเนี่ย สิบสาม ล้านนะ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ยังเปิดมาได้ไม่ค่อยนานนะ ผมคิดว่าเพราะว่าผมมาเล่นเนี่ยประมาณ สอง เดือนนะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ skill นะครับ skill โจมตีปกตินะ สร้าง damage ให้เป้าหมายรายเดียวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดบทขยี้แบบใหม่นะครับ สองรอบนะ ส่วน ulti เนี่ยจะเป็นโจมตีหมู่นะครับ สร้าง damage เนี่ย สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีนะ skill น่าจะเขียนผิดนะครับ ว่า skill เนี่ยเขียนเป็นโจมตีเดี่ยวนะ นะ แล้วก็ตัวบทขยี้แบบใหม่เนี่ยจะเพิ่ม damage นะครับ จะเพิ่มแบบว่า damage ให้กับทีมเราเนี่ยได้เยอะมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น passive นะครับ ลด damage ที่ไม่ใช่คีนะ ก็ทำให้ตัว อะตอมิกเนี่ยถึกขึ้นนะครับ ก็จะโดน damage ที่ไม่ใช่คีเนี่ยน้อยลงนะ ถ้าเท่าที่ผมเข้าใจนะครับ ก็เนี่ยพลังเก้าแสน ไอ้เลือดเก้าแสนนะครับ แต่ว่าก็จะมีความถึกมากนะครับ ถึกกว่าทุกตัวในทีมเลยก็ว่าได้ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าทีมคร่าวๆนะครับของผมก็มีปูบอมนะใช้คอปูบอมอยู่ไม่ทันคอโบลอสนะครับ แล้วก็เกลวินเจนอสอะตอม โซนิกแล้วก็โฟบุกินะครับร่างสองนะไม่ทันคอโบลอสนะครับเพราะตอนผมกลับมาเล่นเนี่ย เอ่อคอโบลอสเนี่ยมันกลับมา rerun นะครับแล้วก็ดองตัวไม่ทันนะ ก็เลยอดไปนะครับได้ใช้คอปูบอม ต่อไปก็จะเป็นการไป รีวิวดู damage แล้วกันนะครับว่า จะได้ประมาณไหนนะครับอะตอมพลังล้านเจ็ดนะ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นโมเมงไรเดอร์แล้วกันนะครับถอดดูตัวออกขอดู damage อะตอม pure ๆก่อน นะครับ โอเคครับผมแล้วเรามาดูกันนะครับ damage ของอะตอมนะที่มี เอ่อ เจ้าโมเมงไรเดอร์ buff นะครับอันนี้เป็นไล่โจมตีนะอีแปดล้านนะครับ แล้วก็อันนี้โจมตี ulti นะสิบแปดล้านนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไล่โจมตี นะครับ อันนี้ยังไม่มีมูเมง buff นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูตอนที่มีมูเมง buff เลยนะครับ มาแล้วครับตอนนี้ครับ ulti เท่าไหร่ ยี่สิบห้าล้านนะครับแล้วก็อันนี้ ulti ของจริงนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสามสิบสี่ล้านนะครับไล่โจมตีหนึ่งรอบนะครับ เปิดเกมเนี่ยเปิดเกมมาเนี่ยตัวอะตอมิกจะ ไล่ ulti นะครับเป็น skill ของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้ตีสามรอบนะเก็บ stack ความแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับได้สามรอบ โอเค เดี๋ยวให้ไปดูกลยุทธ์ก่อนละกันนะครับผมย้ายกลยุทธ์มาไว้ฝั่งฮีโร่นะครับทีแรก ใส่ไว้ฝั่งปีศาจนะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปตีกับคนจริงๆดูบ้างดีกว่านะครับในศึกดวลฝั่งฮีโร่แล้วกัน นะ เจอสี่แสน ตีสี่แสนแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมคงตีคนพลังเยอะไม่ได้นะครับ โอเคทีมก็หน้าทีมฮีโร่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวได้มาเฝ้าบ้านมาเนี่ยก็จะมาแทนตัว เมทัลแบ็กนะครับแล้วก็เดือนนี้จะมีแจก พิกก็อตนะครับก็จะพิกก็อตเนี่ยมาแทนคิงนะครับ เดี๋ยวให้ดู damage กันว่าอะตอมเนี่ยจะทำ damage ใส่ ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ประมาณไหนนะครับ เปิดมาก่อนอะอะตอมจะได้ ulti ก่อนนะครับไม่ว่าความเร็วจะเท่าไหร่นะครับ ฟาดไป ตายเลยเหลือโมเมงไรเดอร์ คนเดียวนะครับ ก็มาพูดถึงบทขยี้ของ Atomic สักนิดนึงแล้วกันนะครับ แต่จะให้ดูทีมเต็มแบบที่ไม่ได้ใช้ Atomic UR นะครับ ไม่ได้มีบทขยี้แบบใหม่นะว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้จะไม่มี Atomic UR นะครับ มาดู damage กัน โซนิกเปิดไปก่อนนะครับ ฝั่งสีเงา ต่อไปก็จะเป็นไล่ ulti ของฝั่งฮีโร่นะครับ นะครับ จะไล่ได้ประมาณนี้ ได้แค่ไม่ถึงล้านด้วยซ้ำนะครับ จะไล่ได้น้อยมากนะครับ damage เหมือนไม่ได้ทุบ boost ขึ้นมา เกลวินนะครับ แอนิเมชัน bug นะ เป็นแอนิเมชันของตัว UR ฟูบุกิมา ulti จริงแล้วนะครับ สี่ล้านเก้านะ ไม่ได้มีบทขยี้ของ อะตอมิกนะครับ นะเรามาลองใช้ตัว Atomic UR ดูบ้างนะครับ boost damage ผมจะให้ดูแค่ฟูบุกิพอนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ boost ไปก่อนด้วยบทขยี้นะครับ แบบใหม่ ฝั่งสีเงานะครับ โซนิกเปิดไป อันนี้จะเป็นไล่โจมตีนะครับ ฟูบอม เห็นไหมครับ damage ต่างกันจากเดิมมากนะครับ อันนี้ไล่โจมตีนะครับ ฟูบุกิไล่โจมตีเท่ากับ ulti จริงเมื่อกี้เลยนะครับ อะตอมไล่ไปต่อ เกลวินนะครับ ต่อไปเกลวิน ulti นะครับ แปดล้าน มาดูฟูบุกิครับ ขอปิดอนิเมะนะ อะตอม ulti ไป ไปฟูบุกิ นี่นะครับ สิบเจ็ดล้าน เพราะตัวบทขยี้แบบใหม่นะครับ boost damage ให้ทีมนะครับ เดี๋ยวมาดูในศึกดวลข้ามเซิร์ฟหน่อยละกันนะครับ สู้กับคนที่พลังพอๆกันนะครับ เจอคออัศวินจากคนนะ ทีมผมพอสู้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นคอโบลอสเนี่ย แทบจอดเลยนะครับ อะตอมเปิดไปก่อนนะครับ อะตอมเขาเปิดกลับมา เห็นไหมครับ อะตอมจะได้เปิดก่อนตลอดนะครับ ถึงแม้ว่าโซนิกจะเป็นความเร็วมากที่สุด เป็น skill ไล่โจมตีของเขานะ ฟูบุกิตามเข้าไป บอม ulti มานะครับ มาแล้วครับ ตอมไล่โจมตี แปดล้านนะ เจนอตไล่โจมตีนะครับ ulti สิบสามล้าน จอดไปสองนะครับ ฝั่งตรงข้าม เป็นฟูบุกิกับตัวแทงท็อปมังสวิรัตนะครับ เข้า ulti กลับมานะครับ ต่อไปเกลวิน stun โดนโซนิกนะครับ กาโร่นะ อะตอม ไล่ ulti ไปครับผม เปิดก่อน อะตอมเขาจะไล่กลับมานะครับ อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า ฟูกิ ulti ไป เจนอโจมตีนะครับ อ๋อ ยังไม่จบ turn แรกเลยนี่หว่า โอเค อันนี้ก็จบไปนะครับ สำหรับ ดวลข้ามเซิร์ฟนะ ก็ สำหรับอะตอมพลังล้านเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้เราก็เป็นเซิร์ฟที่ ไม่เชิงว่าใหม่หรอก แต่ว่าก็ ไม่ได้เก่านะครับ มีแต่ คนเพิ่งมาเล่นนะ ก็จะพลังประมาณนี้ อันดับหนึ่งก็ยัง สิบสาม ล้านอยู่นะครับ ผมก็ อันดับเนี่ย เอ่อ สี่สิบหก นะครับ อะตอมิกผมเนี่ยอันดับ หกสิบเจ็ด นะ พลังล้านเจ็ดนะครับ ก็ ประมาณนี้ นะครับ ไม่ได้ทำปลุกสองด้วยนะครับ เพราะว่า ปลุกสองเนี่ย skill เท่าที่อ่านดูเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ต่างกันอะไรขนาดนั้นนะครับ จริงๆก็จะเติมอัด เอาเพิ่มอีก สามสิบ ใบนะ เอาไปเปิด ทำปลุกสองเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าขอข้ามละกันนะครับ ผมปั้นอะตอมิกเนี่ยเพื่อเอามาแบกทีมในช่วงตอนนี้นะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยจะทำทีมฮีโร่นะครับ เพราะไม่มีคอโบลอสนะ ทีมผมยังพอสู้กับคออัศวินได้อยู่ นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ มีอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับ สำหรับ ช่อง jaoloak นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม จะเป็นตัวอะไร มาให้ดูก็ รอติดตามแล้วกันนะครับ แต่ก็คงจะไม่ได้ เอาพวกตัว UR เนี่ยมาปั้นให้ดูทุกเดือนทุกเดือนนะครับ ไม่ได้ขยันเติมขนาดนั้นนะครับ โอเค ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม